ก็ สวัสดีครับท่านนะครับวันนี้อยู่กับเกม Line Bubble 2 นะ Line Bubble 2 ครับ ถือได้ว่าเป็นเกมที่มันมากครับ ก็เป็นเกม จริงๆแล้วเกมนี้มาก่อน Line เรียกุมะนะครับ ก็ถือว่าผมอยากเล่นลาย เรียกุมะมากกว่าแน่นอน เพราะเกมนี้มันเป็นเกม แนวรูปแบบ bubble แต่ เรียกุมะมันเป็นเกมแนวซูมา ผมจึงเลยชอบแนวซูมามากกว่า มาตีกล้อง
เฮ้ยไปแปรงฟัน
อืม เดี๋ยวผมขอนอนอีกแป๊บนึงทำไมอ่ะวิน ฮะ
อะไรครับ
ทำไมหรอ
ไปแปรงฟัน
ไม่พอดีป๊าป๊า นอน
เฟีย
โบ โบตื่นเลยโบ
ก็ยิงแบบนี้ครับ
ต้องนอนแล้วโบ โบ
โอ้
ไว้บัวอะไร
ลืมกะระยะ
ไม่เอาเดี๋ยวคืนนี้เขาไม่นอนอีก กินอะไรนักเก็ต
ช้างเอลีนี่แหละ นั่นไงว่าแล้วต้องทำแบบนี้ เหลือบับเบิ้ลอีกไม่กี่ลูกละ โอ้ เอา ดูผิดครับ เดี๋ยวกะว่าจะ ยิง เอา สวยละตู สวยละทีนี้ จบเกมกัน พูดขำเลย บางด่านก็ง่ายบางด่านก็จะยากประมาณอะไรประมาณนี้ครับ มา ไม่เล่นด่านเดิมหรอกครับ ต้องมาเล่นด่านใหม่เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาพามาเล่นด่าน monster กันนะครับ ด่านที่ต้องทำลาย monster ที่ซ่อน ฟอง bubble อยู่ในตัวครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ ด่านบอสตั้งแต่ episode 2ยังไม่รู้ตัวละมั้ง นี่ เอาบ้าใช่ไหม บ้ากันมากใช่ไหม ได้ นี่เจอแล้ว ล้อเลียนมากเป็นแบบนี้นะครับ กล้องมันสั่นนิดนึงนะครับ จริงๆอัดในเช้าแล้วก็ไปลบ อันแน่ ได้ด้วย นี่มันโดนด้วยครับ มันมีจุดอ่อนอยู่ตรง โอเคครับมันโดนเต็มๆครับ ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งโดนเต็มๆครับ มาแล้วครับ ช่วงจะเต็มฟืบ ที่อันนี้ครับมันโดนเยอะครับ โอเคครับมันตายแล้วครับ super clear ครับโอ้โห จัดเต็มมา super clear เลยนะครับ สัก100,000เลยครับ โห เป็นอลังการมากครับแซงคะแนนวินกับพันครับ แรงอาทำลายหินวินครับ โอเค ก็ถือว่าเดี๋ยวเราต้องไปเล่นด่านบอสแล้ว เดี๋ยวเราต้องจัดเต็มด่านบอสให้หน่อยครับ รีวิวเกมเบื้องต้นครับ จับเป้าหมายตัวปลาหมึกครับ คลิทับ มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยครับ เอา เครื่องจะสั่นด้วยนะครับขอบอกไว้ก่อนเลย iPhone 5 ของผมนี่มันสั่นเครื่องมันสั่นด้วยครับ มีเอฟเฟกต์ที่โคตรมัน ขนาดนี้ครับจึงทำให้เกิด มา นี่มันอ่อนพลังแล้วนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมครับทำได้ครับแต่ก็ โอเคครับถือได้ว่า ถ้าคุณผ่านบอสแค่ครั้ง ถ้าคุณผ่านบอสเป็นครั้งแรกคุณจะได้ตี หัวที่บอสได้ด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นเกมที่สนุกมากครับ แต่ก็รับรองวิดีโอต่อไปเป็นวิดีโอเกม trailer ของ LINE จะเป็นอะไร ติดตามช่องผมได้ใน Vicky Channel สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับและเดี๋ยวผมจะรีวิวลายลีลคุมะด้วย ตื้อ